สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรากลุ่มมูมูนะคะ จะมานำเสนอเกี่ยวกับ Health and Beauty นะคะ ในรายวิชาการคิดเชิงออกแบบนำเสนออาจารย์ ดร.สุรเชต น้อยฤทธิ์โดยมีสมาชิกทั้งหมดดังนี้ค่ะ
ดิฉันนางสาวสุภานันท์ สุริยัน
ดิฉันนายชยจักร สีหามาตย์
ดิฉันนางสาวณัฐภัทร พิรัมย์
กับผมนายธนกฤต ตราเงินครับ
ดิฉันนางสาวธิตาพัฒน์ขันโทค่ะ
ดิฉันนางสาวจันทกาญจน์ ศรีลำเนาค่ะ
ครับกับผมนายอดิศร พันสวัสดิ์ ครับ
ดิฉันนางสาวกิรพร ทิพย์มณีค่ะ
และดิฉันนางสาววิลาสินีบุรธรค่ะ
เอ็มพาไทย จากการสัมภาษณ์พบว่าคนส่วนมากประสบปัญหาการดูแลผิวหน้าเป็นอันดับหนึ่ง รองลงมาคือปัญหาการขับถ่าย การพักผ่อน และการออกกำลังกายค่ะ
คนส่วนมากให้เหตุผลว่าการดูแลผิวหน้ามีขั้นตอนที่ยุ่งยาก และนอกจากนั้นต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับสภาพผิวเพื่อไม่ให้เกิดการระคายเคือง
Define ถ่ายทอดความรู้ต่างๆเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ ผ่านทางอินโฟกราฟิกที่อ่านง่าย ศึกษากลุ่มเป้าหมาย นำไปสู่การตอบโจทย์และแก้ไขปัญหาได้
ไอเดีย โดยกลุ่มเราได้จัดทำการสร้างโปสเตอร์และให้ความรู้แบบสั้นๆ ตัวอินโฟกราฟิกเราจะให้ความรู้แบบสั้นๆ อ่านเข้าใจง่าย และตอบโจทย์การช่วยแก้ปัญหาด้านสุขภาพ จากการศึกษาพบว่ากลุ่มเป้าหมายนั้นไม่ชอบอ่านข้อมูลที่ยืดยาว แม้จะมีประโยชน์มากต่อการแก้ปัญหา เราจึงคิดสร้างข้อมูลที่ไม่เน้นตัวอักษร แต่สามารถทำให้คนอ่านเข้าใจและจำได้ นั่นก็คือการทำอินโฟกราฟิก เป็นแบบ short note ให้กลุ่มเป้าหมายสามารถอ่านและทำตามได้โดยง่ายค่ะ
ต่อมาเป็น prototype นะคะ prototype เป็นผลมาจากการหาไอเดียนำเสนอความรู้ ซึ่งออกมาในลักษณะของโปสเตอร์แบบอินโฟกราฟิกทำให้เข้าใจง่าย ตรงจุด กระชับ และง่ายต่อการจดจำค่ะ
Testing หลังจากที่ได้ทดลองส่งโปสเตอร์หรืออินโฟกราฟิกให้กลุ่มเป้าหมาย ซึ่งเป็นวัยรุ่นและเด็ก ในครั้งแรกกลุ่มเป้าหมายมีความเห็นตรงกันว่า ข้อมูลแน่นมากเกินไป ทำให้การอ่านยากขึ้น ตัวหนังสือเล็ก ไม่เหมาะสมสำหรับการอ่านในครั้งเดียวแล้วเข้าใจค่ะ
จากนั้นกลุ่มเราก็ได้นำมาปรับปรุง โดยเน้นการใส่ภาพแทนใส่ข้อมูลที่อ่านง่ายกระชับ ตรงโจทย์ สามารถทำความเข้าใจตั้งแต่อ่านครั้งแรก เมื่อนำกลับไปเสนอต่อกลุ่มเป้าหมายอีกครั้ง ก็ได้รับความเห็นว่าเข้าใจง่ายขึ้นและสามารถใช้ได้จริง
ครับก็สำหรับ feedback ที่ได้รับมาแล้วก็ความคิดเห็นจากกลุ่มเป้าหมายนะครับ เราก็จะนำมาพัฒนานะครับตัวต้นแบบของเราให้ดีขึ้นนะครับ เนื้อหากระชับมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวหนังสือที่สามารถอ่านได้ง่ายนะครับทำความเข้าใจได้ง่าย แล้วก็สามารถนำไปปรับใช้ได้นะครับ เพื่อแก้ปัญหาของตนเองได้นะครับ ก็สำหรับกลุ่มของพวกเราก็ขอจบงานนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ